พระองค์นี้ที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นพระปางนาคปกโดยจำลองหลวงพ่อโตหรือพระประธานประจำวัดแล้วก็นำนาคปรกเข้าไปใส่ไว้ตามคติความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา หน้าตักกว้างห้าเมตรองค์พระสูงหกเมตรนาคปรกนั้นฐานกว้างแปดเมตรสูงสิบสามเมตรห้าสิบเก้าเซนแต่นี้ท่านพระที่ประดิษฐานเนี่ยเป็นจุดสำคัญระยะของแท่นพระสูงขึ้นไปถึงแปดเมตรและที่น่าอัศจรรย์ว่าการดำริจากการสร้างพูดคุยกันฝ่าจะได้สร้างเนี่ยใช้เวลาถึงสิบเก้าปีในการสร้างรูปแบบขึ้นมาการหาทุนหาอะไรต่างๆที่จะทำดำเนินการก่อสร้างจนกระทั่งสะพานภูมิพลได้วางศิลาฤกษ์ไว้แล้วก็สร้างจนแล้วเสร็จมีเสาอยู่ต้นหนึ่งมีสายที่เป็นสะพานขึงเผอิญมาตรงจังหวะอยู่พอดีด้านหลังขององค์พระประธานพระปางนาคปก ก็ต้องบอกเสียก่อนว่าเดือนพฤษภาคมนั้นเป็นเดือนสำคัญหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วท่านใช้เวลาในการพิจารณาธรรมะที่ท่านตรัสรู้นั้นถึงสี่สิบเก้าวันสี่สิบเก้าวันเนี่ยถ้านับเป็นสัปดาห์ก็คือเจ็ดสัปดาห์สัปดาห์ที่หกนั้นเป็นสัปดาห์ที่พระพุทธเจ้าพิจารณาธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้แต่ที่สำคัญการเข้าสมาธิของพระองค์นั้นช่วงนั้นฝนตกฝนตกแล้วพญานาคชื่อมุจรินมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาก็นำร่างกายมาหดเป็นขนดสูงท่วมพระอุระของพระพุทธเจ้าแล้วก็แผ่พังพานบังฝนให้กับพระพุทธเจ้า ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามการก่อสร้างพระปางนาคปกซึ่งประดิษฐานที่วัดด่านพระรามสามสืบต่อไป ขอเจริญพร